มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเสด็จงานตรุษจีน ทรงพระเกศาใหม่ เมื่อวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 17:53 นาที พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เสด็จออกแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ เพื่อทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนณวังเทเวศ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พศ 2564 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ฉลองพระองค์ในชุดกี่เพ้าสีแดง ทรงพระเกศาใหม่เปี่ยมด้วยพระสไตล์อันงดงาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ